สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการสายลุย UTCC นะฮะวันนี้เราก็ มาจุดเช็คอิน 3 ที่ที่เอาไว้สายโซเชียลหรือสายถ่ายรูปแนะนำในมหาลัยนะฮะก็พอแล้วมาลุยกันเลยตามมา โอเคครับผมสำหรับจุดแรกของจุดเช็คอินในวันนี้นะฮะก็เป็นตึกดาดฟ้าใน ตึกโรงอาหารนะฮะก็ใครสาย street หรือใครสายพวกแบบน่ารักสดใสอยากจะไปถ่ายชุดนักศึกษาหรือว่าอยากถ่ายชุด private ก็มาที่นี่ได้เลยก็มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะนะฮะก็อ่ะพร้อมไปดูตัวอย่างกัน อ่ะดูตัวอย่างเสร็จกัน โอเค จุดที่2ของจุดเช็คอินนะฮะก็ สะพานแดงนั่นเองนะฮะก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของมหาลัยนี้เลยนะฮะ UTCC ก็ใครสายประเทศหรือว่าใครสายน่ารักสดใสก็มาถ่ายตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแนะนำก็ถ่ายให้เห็นสะพานหน่อยละกันนะ เพราะว่ามันเป็นจุดแลนด์มาร์คของเขานะฮะ โอเคครับผมจุดเช็คอินที่3นะครับผมก็จะเป็นลานที่อยู่กว้างลานกว้างเลยนะฮะก็จะเห็นแลนด์มาร์คสำคัญของมหอการค้าก็คือ ตึกใบเรือซึ่งอยู่ข้างหน้านั่นเองนะฮะก็ ใครที่สายชอบแบบ landscape หรือว่าใครอยากถ่ายรูปให้มันสวยๆก็มาได้นะฮะก็โอเค ไปดูตัวอย่างกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็แนะนำจุด3จุดไปเลยนะฮะอ่ะเรามาทวนให้อีกครั้งแล้วกันนะฮะก็จุดแรกก็คือตรงดาดฟ้า ตึกโรงอาหารนะฮะส่วนจุดที่2ก็เป็นตรงสะพานแดงตรงข้างหน้ามอส่วนจุดที่3ก็เป็นลานข้างหน้าจุดที่เป็นลานกว้างส่วนใหญ่นะฮะก็ได้เห็นตรงไอ้ ตึกใบเรือด้วยนะฮะก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ใครอยากจะมาตามรอยก็มาได้นะฮะก็พร้อมก็มาได้เลย UTCC Welcome นะฮะ บ๊ายบายครับ